กระทะสุดท้ายเพิ่งใส่ผ้ากันเปื้อน เพิ่งคิดได้ว่าโอ้ลืมใส่ผ้ากันเปื้อน
คิดได้ตั้งนานแล้วแต่ทำให้เขาทักท้วงมา
เออ
เราก็ผ่านอย.อยู่แล้วคืออร่อยอร่อย
วัตถุดิบหลักใกล้หมดแล้ว
ค่ะ
คือชูรส
ชูรส
หมดซองแล้ว
ชูรสชูรสหมดค่ะเหลือแต่ซีอิ๊วค่ะ แต่หอยยังอยู่ค่ะ
เอาซีอิ๊วหวานมาหน่อย
ดีเจเอคุณเจก็บรรยายไป หมูเราก็เหลือเยอะนะคะพี่น้องเราเยอะคนนั้นก็บริจาคคนนี้ก็บริจาคนี่จากครูตั้มจากบุรีรัมย์ค่ะสองกิโล
อันเล็กเอออันหวานอ่ะอันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ อันนี้นี่คุณครูมาจากบุรีรัมย์เหรอคะ
หมูแคนดงบ่
หมูแคนดงค่ะ
หมูแคน
หมูหมูแคนดงแต่มาซื้อที่กระโพง หมูซีพีเหมือนกัน
หมูแคนดงนุ่มกว่าท่าตูมป่ะ
หมูนำเข้าครับหมู ที่ผ่านการเลี้ยงจากเทือกเขาหิมาลัย หญ้าเนเปียจากญี่ปุ่นนำเข้า
โอ้
พันธุ์พิเศษนะคะพันธุ์พิเศษลูกดกค่ะทีละสองค่ะทีละสอง กระทะนี้เราจะพิเศษนะคะทั้งไข่ทั้งหมูนะคะ ไข่หนึ่งแผงนะคะ ผัดทีละแผงนะคะหมูครึ่งกิโลค่ะ เอาไปเลย
ไหม้แล้ว
ไม่ค่ะ เพราะว่าไฟแรง
ไม่ไหม้หรือไม่
ไข่ไม่ไหม้ค่ะไม่ไหม้ก็ไม่ใช่ข้าวผัดนะคะ
อะไรมันต้องไหม้นิดนึงนะ
ถ้าเราไม่เคาะกระทะมันก็ไม่อร่อยค่ะ
ไอ้มีกลิ่นกลิ่นไหนกลิ่น
จะให้มันมี
เออ
กลิ่น
กลิ่นค่ะ
กลิ่นกระทะไหม้นิด
กลิ่นกระทะเอ
ถ้าไม่ไหม้มันไม่มี
นึง
อ
กลิ่นเนาะ
เออ มันเข้าอะไรเข้าครัวอยู่เขาก็เขาก็ดังอ่ะเออ
มันข้าวคลอยเขากระดัง ทุกวันหากินยากนะคะข้าวกระดัง
มันต้องมีไม่ไหม้เนาะ
เออ โรยะได้พ่อเมียตา
อืม จ้า
ไฟฟ้า
ไม่มีแต่หม้อข้าวเนาะ
มีแต่ไฟฟ้ามีแต่ข้าวแฉะไม่มีข้าวกระดังเลยอ่ะ เราเน้นคุณภาพนะคะเราไม่เน้นปริมาณค่ะไข่เราเยอะค่ะ มีแต่พวกบริจาคมาลูกหลานมีบริจาคหมูบริจาคไข่บริจาคหนังวัวอีกโอ้
ใส่ข้าวเลยไหม
เดี๋ยวให้มันแห้งนิดหนึ่ง มันจะเฉะ
มีอะไรพริกเผาอร่อย
เออเนาะ
ทำเลยไอ้ย่างอย่างเดียว
ใส่น้ำมันนิดหนึ่งไหม นิดหนึ่งตรงกลางเนาะ
ครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอีอีอีพอแล้ว
โอ้ของหมัก
เราช่วยกันปรุงนะคะ นี่เราจะผัดหมูเนี่ยใส่ทั้งหมดนี่แหละ เออใส่ใส่ถ้ามีก็ใส่ เออใส่ข้าวผัดเพราะว่าเราไม่มีก็ไม่ใส่
ก็ได้ไม่เห็นไง
เออ เห็นแค่ไหนเราใส่แค่นั้นค่ะ เราผัดเราทำอร่อยอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่เยอะ
ใช่
เราเน้นเครื่องเครื่องปรุงค่ะโดยเฉพาะอายิโนะโมโตะ
ไอ้ต้นหอมที่เราเห็นอยู่ในข้าวผัดก็คือนี่ครับหญ้าเนเปีย
<laughs>
ที่อยู่ข้างหลังแม่ครัว
โอ้
ซอยไว้
อ่ะไหน ใส่มาเลยนี่
ข้าว
ข้าวเลยค่ะบีบบีบมาด้วยให้มันเป็นตอน
นี่คืออะไร บีบมือนี่นะ
เออบีบอ่ะ
พริกไทย
ตักมาเลย
มันมีแบบกระป๋องเหลืองสมัยแต่ก่อนป่ะ
เบาแก๊สเจ๊เจ๊เบาแก๊สนิดนึง
โอ้ย
ดั้งเดิมนะดั้งเดิม ดั้งเดิม
ไหนคุณพยาบาลคุณนายคุณหมอมาปรุงหน่อยสิ
คุณหมอปรุงได้ทำแอมที่ไหน
เราจะเส้นนิดนิดนิดนึงเพราะอันนี้เราไม่ใส่เยอะ
ลูกวัวไปลูกวัวดาตัวใหญ่
เอาใส่มานิดนึงอีก ไม่ได้หรอก ผักเราเยอะหมูเราเยอะ เออบ้านเราได้กินไหมนี่ โอเค
โอ้ย
ขอให้ข้าว อุ้ยชูรสเหลือแค่นี้นะสี่กระทะข้าวต้ม ไม่ใส่แค่นี้เอง เอ้ยคุณหมอชูรสยังไม่ได้ใส่นะเนี่ย
ที่บอกเมื่อกี้เห็นใส่ไปแล้วมั้ย
ใส่น้อยชูรสน้อยใส่ตำๆมาสิค่ะคุณครูโอเค
โอ้ย
อ่ะพริกไทยใส่อะไรกันมาใส่หอมแขกโอ้หอมใหญ่
นี่ไง
เออ
อันนี้โอ้
ปรุงด้วยรส ไม่รู้ยาวเจนมันให้แต่จะอะไร
น้ำครัวเราเนี่ย ครัว
อ่ะเบาแก๊สนิดนึง
นี่
อืมเบาแก๊สนิดนึง
เปิดมาทางนี้ เปิดเข้ามาทางนี้เออ
คือมันกลัวมันจะไหม้อ่ะ มานะน้องบ้านกระเป๋าละบ่
อันนี้
อืม
เดี๋ยวนี้ต้อง
อ่า
นี่
ขยำขยำไป โอ้โหดูแต่ละคนขมักเขม้นเลยนะคะ ทั้งคุณหมอทั้งอสม
โอ้ย
โยดูได้กับภาคลูกเขาจะมา
อะไรเยอะไอ้พากไอ้กำมันชมนั่นแต่ไหวไอ้นู่นก็ได้ แต่เฮาแต่พากก็มืดพากแต่ได้เธอหนอ
เนี่ยมันเต้าหนองกี้นะ
แต่ไอ้ก็ไม่แก่แต่เคยมุนเองที่ทำได้เธอคลุนไม่ทำเองโอ้ย รถดอลปืดตรงนั้นไปเอง ไหนต้นหอมเอาชิมก่อนเด้อชิมก่อนนะ
test test
ยังไม่ได้ทั่วถึงหรอกเนี่ยเดี๋ยวให้มัน
น้ำตาลหน่อย
ให้มันอุ่นนิดนึง
ไม่ได้ใส่น้ำตาลอันนี้ใส่แค่ซีอิ๊วหวาน
เตะพระบันดะจะได้ดันนิดนึง
เออต้องใส่เราเคยเห็นอาจจะ
ไม่ต้องใส่เหรอ ไม่เป็นไรเอาเอาชิมก่อน เดี๋ยวให้คุณคุณหมอชิมก่อนว่าผ่านไหม อันนี้
ทราบ
ทราบไหม
ได้อยู่นะ
เออถ้าได้อยู่ก็ไม่เป็นไรเอารสชาติหมอมั่งอสมมั่ง
เดี๋ยวคนไปคนไปเค็ม
นิดหนึ่งไหม
เอามันทราบ
ฮะ
ถ้าถ้าค่อนไปเค็มก็ต้องใส่เติมน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดหน่อยวะ
เอาเอาใส่มายังไม่ได้เติมนะน้ำตาลอ่ะ เพราะว่ารอคุณหมออยู่ว่าอันอันตัวนี้ไม่ไม่ไม่ใส่ ให้มัน
ได้มา
ใส่ตำๆเลยค่ะ เออให้มันแปลมๆเนาะโอเค
พอแล้ว
รอบที่แล้วเขาก็ใส่แค่นี้แหละ เธอก็บอกหวาน
เออที่แล้วสี่ช้อน
อืมกรูช้อนอะช้อนอะไร ช้อนคนคนคนเด็กเหรอ
ที่แล้วสี่ช้อนโต๊ะเยอะ
ต้นหอมมา หั่นยัง
เดี๋ยวให้มัน ให้ให้มันให้มันร้อนนิดนึงก่อน
ให้มันร้อนก่อน
เออให้หอมมันได้ อบนิดนึงหรืออุนิดนึง
ระอุ เนาะ แพ็คเสร็จแล้วเหรอ อันนั้นอะอันเก่า
อุ้ยไหม้แล้ว ไหนเมื่อกี้ ขอชิมหน่อยสิ
ไหน มันอยู่ตรงไหนมันมองไม่ทันเลยนี่นี่
เอาเอาขึ้นข้างล่าง
นี่
เอาข้างล่างขึ้นเลย
โอ้นี่ไม่เลยตัว อันนี้น้อยไป
มันมีแค่นั้นแหละไม่เป็นไรหรอก
หอยดะเด้อ
นิดหน่อย
ให้ให้มันออกให้ให้น้ำตาลมันออกก่อน
ไม่มี มันปูนมันหัก อืมต้องไปหามา
โอเค
เบานิดนึงหอมนิดนึงเบาสิ
หาต่อเอง
โอ้
อยากได้ใช่ไหม
พอแล้วใส่ไปเดี๋ยวมัน
ให้กินก่อน
เดี๋ยวมันอันนั้นก่อนนี้
ให้มัน เออออยไปกระเดาเตะสั้นให้ทั่วถึงก่อน แต่ให้ไหน
เดี๋ยวมันไหม้กว่านี้
อืม
เออให้มันเข้ากันก่อนนี่ก่อน
พอได้น้ำซุป มันหวานเย็นๆอ่ะ
ฮะ อ๋อ
พออะไรอะใส่น้ำตาลเหรอ
โอ้โห
เออ
นึกว่าหั่นเล็ดเล็ด
นึกว่าหั่นซอย
เจ๊ก็ต้องหั่นใหญ่ไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอ
เอาหั่นไปใส่ไปใส่แล้ว
ไม่ใช่มาหั่นใหญ่ไม่ใช่หรอ
โอ้เขาปกติก็หั่นเล็ดเล็ดนะ
รอ
<laughs> ไม่ใช่ต้มยำ
อันนั้นผัดหมี่ อันนี้ผัดหมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวบอก
<laughs>
ใส่ไปใส่แค่นั้นแหละ
เป็นผักเนาะ อันนี้สูตร ไม่เป็นไรอร่อย
เดี๋ยวมันก็เหี่ยว
โอ้ยอร่อยอยู่แล้วนี่สีสัน
บอก มาก็คิดว่าหั่นเหมือนอันนั้น
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่เด็กน้อยเราให้คนโต
อ่ะจบแล้ว
จบแล้วนะคะเมนูใส่หมดเลยแหละ
เอาให้หมดเลยเนาะ
เมนูนี้
เรากระทะนั้นผัดอันนี้ก็ได้เนาะมันพอไหมผักนั้น
โอ้
ผัดผักก็ผัดอันนั้น เม